안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกัน คลิปนี้เราจะขอเริ่มที่เรื่องของการจัดอันดับนะครับของ Girl Group K-pop และก็ยอด Subscribe บน YouTube นั่นเอง Most Subscribe K-pop Girl Group on YouTube Top ไฟว์ บอกเลยว่าอันดับแต่ละวงคือปังๆ ทั้งนั้นเป็นตัวตึงด้าน Engage และที่สำคัญเลยก็มีตั้งแต่ Gen สาม Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า มาเลยนะครับ เริ่มที่อันดับแรก Top ไฟว์ อันดับที่ ห้า คือ babymonster น้องใหม่ล่าสุดเป็น Gen ห้า เพียงแค่วงเดียวเลยที่เข้ามาอยู่ใน Top ไฟว์ ของ Most Subscribe K-pop Girl Group YouTube โดย babymonster เนี่ยทำยอดไปได้ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดสี่สอง ล้านนะครับ มาแรงมากๆ Girl Group Gen ห้า เพียงแค่วงเดียว ต้องบอกว่าเป็นวงเดียวเท่านั้นใน Top ไฟว์ นี้ครับ Say Hello พร้อมกับสวัสดี 안녕하세요 รุ่นพี่ซอนเบนิมขอเข้ามาอยู่ใน Top ไฟว์ ด้วยคน ต่อกันเลยในอันดับต่อไปนะครับที่ สี่ เป็นของ (G)I-DLE นั่นเอง Girl Group จาก Gen สี่ ที่ปังมากๆ และตอนนี้ก็คือกระแสแรงสุดไม่ว่าจะเป็นงานวงหรือว่างานเดี่ยวมาดีมาแรงมากๆเลย (G)I-DLE ได้รับคว้าอันดับที่ สี่ มาครองได้ด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สี่ ล้าน Subscribe มาเป็นอันดับที่ สี่ และตอนนี้วงเนี่ยก็งานชุมงานฮอตมากๆเลยนะครับอันดับต่อไปอันดับที่ สาม เป็นของ itzy ด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ เก้าจุดสี่สี่ ล้านสำหรับ itzy นั้นในตอนนี้กำลังเตรียมตัวเปิดตัว solo debut คนแรกของวงก็คือ yeji มาแรงมากเลย อย่าลืม support itzy กันเยอะๆด้วยนะครับ มากันต่อในอันดับที่ สอง นะครับสำหรับอันดับที่ สอง นั้นเป็นของ TWICE นั่นเอง Girl Group จาก Gen สาม มาแล้ว หนึ่ง วง ยอด Subscribe ทั้งหมดที่ TWICE ทำไปได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้าน TWICE คว้าอันดับที่ สอง มาครอง แล้วก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกเลยที่ยอดเนี่ยทะลุ สิบ ล้านขึ้นไป ใกล้แตะหลัก ยี่สิบ ล้านแล้วในตอนนี้มาแรงมาก เปิดตัวสมศักดิ์ศรีสมฐานะเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาตินะครับ อันดับที่ สอง TWICE คว้าไปครองในอันดับที่ สอง ด้วยยอด สิบเจ็ดจุดเก้า ล้าน Subscriber และปิดจบด้วยอันดับที่ หนึ่ง นะครับเป็นของ Blackpink Queen of K-pop นั่นเอง ยังคงเป็นที่ หนึ่ง และก็ยอดเนี่ยยังถือว่าโดดแล้วก็นำห่างมากเลยนะครับ Blackpink ทำยอดทั้งหมดกับ เก้าสิบห้าจุดแปด ล้าน Subscribe บน YouTube เป็น Girl Group ที่ยอดเนี่ยเกิน เก้าสิบ ล้านวงเดียว และในตอนนี้เนี่ย Blackpink ก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แถมยังจะมี World Tour ด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กัน ตอนนี้ใครคิดถึงสี่สาวก็สามารถติดตามผลงานเดี่ยวของ member กันได้นะครับ ปล่อยมากันรัวๆแบบไม่ให้แฟนๆได้พัก Blink เนี่ยไม่ได้หายใจแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับ Top ไฟว์ Most Subscribed K-pop Girl Group บน YouTube นะครับที่ทำยอดปังๆ เป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของ Girl Group ในวงการ K-pop เลย ใครติดตาม YouTube วงไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็ร่วมยินดีกับสถิติปังๆนี้กัน เพราะยอดแต่ละวงเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ Gen สาม รุ่นพี่ Gen สี่ หรือว่ารุ่นน้องใหม่ Gen ห้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ 안녕.